สวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆนะคะ Isuzu D-Max ค่ะ D-Max Hi-lander รถยนต์ปี 03 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ รถสวยพร้อมใช้ราคาไม่แพงนะคะ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา รถบ้านแท้ สวยๆ สภาพดี เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย ช่วงล่างแน่น ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ แบบครบๆเลยค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ 169,000 บาทเท่านั้น ราคาเบาๆนะคะ สภาพสวยคุ้มค่าเกินราคาเลยค่ะคันนี้ ดูภายในนะคะ เบาะสวยงาม ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับนะคะ ถ้าคุยแล้วถูกใจยังไงก็ขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจและเพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้แอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ